Hi everyone สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแฮมเบอร์เกอร์แบบง่ายๆ ไม่ยากว่าแล้วลุยกันเลยค่ะ เราจะใช้เนื้อบดนะคะ ส่วนผสมก็แค่ผงกระเทียม ผงหัวหอม เกลือ พริกไทย แค่นั้น แต่ถ้าไม่มีก็ใช้แค่เกลือกับพริกไทยแค่นั้นเอง ก็หมักรวมกัน หมักเสร็จแล้วก็เปิดเตาอบ 180 องศา อบ 15 นาที ถ้าไม่มีเตาอบใช้กระทะย่างก็ได้นะคะ ส่วนขนมปังก็หาเป็นก้อนแป้งกลมๆ จะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กใช้ได้หมดค่ะ แล้วก็กดขนมปังให้เป็นรูเพื่อจะได้ใส่ชีสกับเนื้อนะคะ ส่วนชีสเราก็ใช้เชดดาร์ชีสกับ หรือชีสอะไรก็ได้สำหรับเบอร์เกอร์นะคะ ตามความสะดวกของเราที่เราชอบ ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาฟอยล์มาห่อ แล้วเอาของที่หนักทับไว้เพื่อให้ยุบตัว แล้วก็เอาไปอบแค่ 5 นาที แค่นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากง่ายๆ บาย